พอแซ่คลิปนี้แล้วมีโซกในพออยากเห็นควายตัวเดียวมีแปดตีน
เออแม่นแหละ
อันนี้บ่ตัวได้ความจริงเนี่ยเขาค้าอยู่น้ำซอย จับจับยะแข้งมันไอ้นี่ไปทางนั้นไม่ให้มันงามเออ ตัวจริงเด้อนี่เนี่ยบ่บ่บ่แม่นขี้ตัวเนี่ยตัวจริงเด้อ ควายเขาค้ามือเสา
อันนี้ลายตาแท้
อันนี้ผู้อื่นเบิ่งนี่จีว่ามันจีว่ามันมันมีซ่องโต้โก้กันได้เนาะมันคือคือว่าซ่องโต้ลองจับเอ็ดข้าไงให้เขาเห็นตัวจริงมึงดู ซ่อง
แล้วก็ติดติด
แปลว่าเป็นเป็นเป็นควายฟ้าแฝดเนาะกันที่ว่าไปเนาะ ตัวจริงเด้อตัวจริงเด้อควายเปลี่ยนค่าเพื่ออยากเห็น เขาค้าออกอยู่ในทองอยู่บ้านน้ำซอยเด้ออันนี้เด้อ ได้มีหลายๆคนเพื่ออยากเห็น
ใช่ผ่าน
ทักมือตุ้ย
ลองจับทางนี้ปีนขึ้นมูลเกิดเป็นคนห้าก็เห็นเทื่อเดียวนี่แหละ
เออเออถ่ายแม่นั่นน่ะ
ไปลงที่เนี่ย เออสดกระแวงเนาะ
แทนคุณเจ้าจับเด้
เนี่ยจับก็ตึ้งแล้วมัน
เจ้าจำไปจุกกองนี่
ผมเนี่ยจับมันลงเฟีย
คนมาเบิ้งหลายๆคนเด้อบ่เสื้อเบิ้งนำกันเป็นหลักฐานเด้อ
เบิ่งดีๆได้
บ่เคยเห็นจากเทื่อเกิดเป็นคนนะก็เห็นเทื่อเดียวนี่เนาะ ควายตัวเดียวเฮ็ดได้จะว่ามีแปดขา ก็ว่าเข้าตัวมื้อเช้าเขาไปเว้าอยู่เฮือนกันก็บ่มาเบิ่งเออ